ครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Ycar นะครับคันนี้คือ zoomer X นะครับผม ห้าสิบ ซี ซี นะครับรถญี่ปุ่นยุ่นๆนะครับผมก็เป็น generation แรกนะครับแต่ generation ที่ขายในบ้านเรามันจะเป็น zoomer X หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับหรือ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันจะเป็นรูปเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับเป็นรุ่นที่ขายนะครับในบ้านเรานะครับยอดนิยมนะครับแต่คันนี้นะครับเป็นรุ่นตัว ห้าสิบ ซี ซี นะครับผมคือญี่ปุ่นแท้ๆนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะมาดูกันเลยโอเค ทะเบียนญี่ปุ่นนะครับผมซื้อมาใส่ในหล่อเลยนะครับแต่อยากได้ก็มีขายเหมือนกันนะฮะด้านล่างเอาไว้ใส่พวก ไอเขาเรียกว่าอะไรนะที่วัยรุ่นเขาเล่นกันอะ ใครรู้ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่ามันคืออะไรมันสามารถใส่อะไรได้บ้าง แต่ผมว่ามันอเนกประสงค์คันนี้นะครับแล้วก็เอาไว้ใช้แบบจอดโชว์ในงานนะครับหรือขับเล่นในงานอะไรอย่างเงี้ยได้ นะฮะนี่หน้าปัดใหม่ คันนี้ก็รีวิวแบบง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับเครื่องก็ฟิตมาใหม่แล้วนะครับผม อ่า detail ซ้อนได้สองคนนะครับนี่ มีขาพักเท้านะครับปุ่มสตาร์ทนะครับอยู่ตรงนี้ นี่กิมมิคเด็ดๆเลยนะครับนี่จะมีตัว ล็อกนะครับเป็นแม่เหล็กนะครับตรงรุ่นนะจ๊ะ ล็อกได้ปลดล็อกได้ตรงนี้นะ แล้วก็เสียบกุญแจกุญแจมีให้หนึ่งดอกครับไฟสถานะน้ำมันใกล้หมดแล้ว นะครับแล้วก็ไฟสถานะของตัวของเรื่องของไฟ อันนี้ครับผมไม่นะครับไม่ต้องสนใจมัน นะครับขอให้แท้มีครบพอนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเบรกซ้ายขวาแต่นะครับ ไฟหน้าติดไหมติดทุกจุดไหมยางเป็นยังไงเครื่องเป็นยังไง ต้องลองมาดูครับนี่ผมให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ เพราะว่าเครื่องคันนี้ไปฟิตมาใหม่นะครับ detail ครับ detail เพื่อนเพื่อน YouTube นะครับที่มาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมถ้าชอบนะครับรถแนวแนวรถแปลกๆรถหายากแบบนี้นะครับผมก็ มาดูกันได้ครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ เปิดสวิตช์ on ก่อน เออไฟสถานะไฟจะขึ้นบอกจะดังติ๊กก๊อกติ๊ก ทีเดียวติดนะครับ ระบายอากาศด้วยใบพัดนะครับ เฟี้ยวครับบอกเลยนะครับผม ใครที่สนใจนะครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ สองนะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ โอเคครับเรามาลองออกถนนใหญ่ดูนะครับ เสียงมันจะอั้นๆนิดนึงนะเพราะว่ามันรถมัน ห้าสิบ ซีซี นะครับแต่ว่าดีไซน์มันค่อนข้างที่จะแบบเก๋เลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บของด้านหลังได้นะครับ มันจะโล่งๆครับเอาไว้เก็บพวก ของจิปาถะครับ เสียงแบบกวนตีนนะครับเร้าใจนะครับผมคันนี้แต่ดังด้วยฟัง อ่าเป็นไงล่ะ อยากดูอัตราเร่งใช่ไหมจัดไป ลูกระนาดเยอะครับอันตราย ลูกระนาดเยอะนะ อีกรอบนึง อ่าแค่นี้ก็ได้นะครับเหลือๆครับในหมู่บ้าน วิ่งซื้อของอะไรเงี้ยครับไปกินกาแฟ เช้าๆนะครับผมขี่ครับสบายเลยครับคันนี้ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่าเราออกถนนใหญ่แล้วค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะเพราะว่านี่ครับขี่มือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งจับมือถือนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ycar ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ